จุกรูอร่อยจังฮู้ <laughs> เฮ้ยโจ๊กอันนี้ยังมีอยู่เปล่าวะ
อ๋อไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่ใช่กูหมายถึงมาม่าเนี่ยยังมีอยู่ไหม
มึงกินเกลี้ยงซะขนาดนี้มันจะมีไหมล่ะ
ไม่ใช่กูหมายถึงมาม่าเนี่ยมึงยังมีอยู่ไหมกูยังกินไม่อิ่ม
ไอ้เบนมึงจะถามอะไรนักหนาวะก็กูบอกแล้วว่ามันไม่มีแล้วฟังออกไหมเนี่ยมันหมดแล้ว
มึงฟังกูนะกูหมายถึง
อ๋อกูรู้แล้วมึงไม่ต้องกินจะมาแย่งของกูกินเลยนะของกูก็หมดแล้วเหมือนกันเนี่ย อืม
เอาเฮ้ยคุยอะไรกันอยู่วะ
เฮ้ยนิวมึงมาก็ดีแล้วเมื่อกี้กูถามไอ้โจ๊กมาว่ามาม่าเนี่ยยังมีอยู่ไหมกูถามไม่รู้ไปกี่สิบรอบมันก็ไม่เข้าใจคำถามของกูอยู่ดีว่ะไม่โง่ชิบหายเลย
อ๋อที่บ้านกูยังมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวกูไปเอามาให้มึงนะเบน
เฮ้ยขอบใจมากเว้ย เออมันต้องอย่างงี้ดิมึงทำไมโง่จังวะกูถามว่ามาม่ายังมีอยู่ไหม
ก็มันหมดแล้วไงเนี่ย
มึงนี่โง่ทั้งในจอและนอกจอจริงว่ะไอ้โจ๊กมึง
เนี่ยมันก็ดูไม่ไม่มีก็คือหมดไง
กูหมายถึงมาม่าเนี่ยยังมีอยู่ไหม
ก็มันไม่มีแล้วมึงก็ดูสิเนี่ยมันไม่มีแล้ว ก็ถ้ามันมีแล้วทิ้งทำไมล่ะ
ไม่ดี
อ่ะ เอาไปดิมึงอยากได้ไม่ใช่เหรอถ้วยมาม่าเนี่ยถ้ามึงไม่พอบอกกูนะเว้ยเบนที่บ้านกูยังมีอีกเพียบเลย อ่ะเอาไปดิ
อ๋อมึงหมายถึงแบบนี้เหรอเบน อันนี้กูให้มึงก็ได้นะ
มึงอ่ะหนักกว่ามันอีกฮะ พวกมึงสองคนเนี่ยนะ กูไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาพูดดีกว่าพวกมึงสองคนนี้ เง่าขนาดอะ เง่าเง่าอ่ะมันแจ้งเง่าธรรมดานะโคตร
เอ้ย
โคตรเง่าสักการเง่า
ของมันกินไม่ได้นะเบนจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
บะอูก็กินสองคนละไปละ
เดี๋ยวเขาลงไปซื้อน้ำก่อนนะ
โอเคจ้ะ ฮัลโหลเพื่อน เฮ้ยเบนคืนนี้ออกมาดื่มกันหน่อยไหมวะ ดื่มเหรอเออไปไม่ได้ว่ะมึงก็รู้นี่เมียกูอ่ะดุอย่างกับหมาเลยนะเว้ย เออขืนกูออกไปอ่ะมันเอากูตายแน่เลยว่ะเพื่อน
แต่มีสาวด้วยนะเว้ย
ฮะ มีสาวเหรอ เออ เอองั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเว้ยเดี๋ยวกูหาวิธีโกหกแบบเนียนๆกับเมียกูก่อนนะ โอเคนะโอเคเออเมียกูโกหกได้อยู่แล้วว่าแต่มีกี่คนวะ
สองคนอะ
สองคนเหรอเฮ้ยคนละคนพอดีดิเอ้ยได้ได้เอาแบบคืนนั้นนะอวบๆนะเออได้เลยเมียกูหลอกให้แล้วเพื่อนโอเคเจอกันไว้เพื่อนนะโอเค เออที่รัก เออบอสพี่เพิ่งโทรมาบอกให้รีบไปเคลียร์งานคืนนี้ด่วนเลยที่ที่ออฟฟิศอ่ะคืนนี้
อ๋อ งั้นก็ไปสิ
เดี๋ยวจ้ะ เฮ้ยที่รักทำไมซื้อน้ำมาเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวดื่มไม่หมดหรอก
ก็ซื้อมาให้พ่อกับแม่เขาไง
เออพี่ว่าไม่ไปแก้งานที่ออฟฟิศดีกว่าเนาะไม่ดีหรอก <laughs> ไม่ต้องไปแก้งานแล้วเออ น่าจะคุยกันยาวๆอ่ะคืนนี้ <laughs> เออ